สายฝนไหมนะฮะ
ฝนมาอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ
อะไร
อ่าฝนตกอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้ฝนตกเบิดมือเลย
เมื่อคืนว่าจะลุกมาถ่ายคลิปนี่แหละ
ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันเลยนะเนี่ย ตกแดดตกแดดอยู่เรื่อยๆเลยนะ
แม่ดาเมื่อคืนว่าจะลุกมาถ่ายคลิปนะช่วงฝนตกหนักๆแต่ฟ้าร้องน่าดูเลยอ่ะ
เมื่อคืนฝนตกแห้งคือกันนะ
โอ้ยฝนตกแฮง
มันตอนแรกมันมีลมมาก่อนได้เมื่อคืนนะ
ใช่ลมมาแป๊บเดียวแล้วก็นั้นฝนก็ลงมาอย่างหนัก
เออแล้วก็ฝนมาเลย
ฟ้าร้องด้วย
นี่นะคะฝนมาอีกแล้วนะคะ พี่น้องโอ้ยเมฆด้านหลังพ่อปู่สวยงามมากเลยนะคะนะ
มึง
เมื่อฮอดเฮิรนพอดีเมื่อฮอดเฮิรนพอดี
อ่าเกิดอะไรเนี่ย
ฝนตกจากๆแล้วนะ
นะ
อืม
โอ้ยมีแมงเล่นน้ำฝนด้วยนะนะ โอ้เมฆด้านหลังพ่อปู่สวยมากเลยนะคะนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ
พี่น้องเมฆด้านหลังงามขนาดเลยนั่นน่ะ ฝนตกนะนี่ฝนตกนะคะ บรรยากาศนี่ฝนตก
นี่ทำไมเมฆขึ้นแบบนั้นน่ะ
ตกทั้งวันนะเมฆสวยมากเลย
เมฆเมฆขึ้นแบบนั้นเนาะ
เนี่ย อ่ะเป็นเลขไหม <laughs> เป็นเลขบ่
ก้อนเมฆอะค่ะ
ดูก้อนเมฆอ่ะสวยงามจริงๆเลย โหเมฆสวยจริงๆเลยพี่น้องเอ้ย ด้านหลังปู่
เวลาฟังเพลงที่ไทยก็โหยหวน
แต่กล้อง กล้องไม่โจ้ไม่สวยนะ
ถ้ามีรายได้เหลือ
กล้องไม่โจ้ไม่สวยแต่ว่าดูอย่างนี้ยังสวยอยู่เลยนะ
ก็จะเป็นของพ่อแม่หมดนะฮะ เอฟ ซี นะครับก็จะมีแบ่งบ้างเนาะกับคนยากไร้นะครับ คน เป็นโรคอ่าเป็นโรคอะไรต่างๆจะมีส่วนแบ่งนะครับช่วยเหลือนะครับ ให้พ่อแม่
สวยงามมากเลย
แล้วนะครับช่วงนั้นเนาะตั้งใจ
เดี๋ยวก็ฝนมาเดี๋ยวก็ แดดมาอยู่สิแหละ
ถ้าช่วย
มีฝนมีแดดมีฝนมีแดดเรื่อยๆอยู่นะ
ฝนตก มาอีกแล้วนะคะ
ช่วยบ้านช่วยเสได้นะครับตามสถานที่ต่างๆตามที่พบเจอนะครับ
ปูก็เล่นน้ำดีแท้เนาะ ดีนะเมื่อวานน่ะลำอ่ะไม่มีฝน มืดฝนมากะ หายเลยเมื่อวาน
คุณที่ยิ่งใหญ่คือยังไง คือ
ขนาดมืดฝนมาหอดแล้วเนาะพอสีล้ำปุ๊บ ล้มฝนกับบ่มีเลยไปตกอยู่บ้านกกตูมผม จะว่าตกอยู่บ้านกกตูมคือเทน้ำนี่นะ เหมือนเทน้ำลงอ่า
ทำบุญไปแล้วนะครับ
อุ้ยเขาจะไปหาเห็ดมาหมดแล้ว เทน้ำลงตุ่มเลยว่าสั่น
สุขภาพร่างกายแข็งแรงญาติพี่น้องไม่มีโรค
แต่ที่กกอกไม่มีฝนเมื่อวาน
ทำทุกครั้งเลย
เพิ่งจะมีวันนี้นะคะหมู่บ้านก็บ่ได้ไกลกันได้พี่น้องนะฝ้าห้องเพิ่มๆยังได้ยินเสียงอยู่ด้วยเมื่อวานนี่มันมืดมาแล้วแต่ว่าอ่าเราจะรำเราจะรำก็เลย ฝนก็เลยไม่ตกเมื่อวานนะคะให้โอกาสรำส่ง
ทำไปเรื่อยๆเลยครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยเรื่อยๆเลย
มันอย่างเนาะ
อ่านี่นะโอนท้ายวิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง
<laughs>
แต่อย่าลืมนะครับหมอก็มีนะฮะเอฟ
แมงกะพรูได้ไหม
ซีควบคู่กันไปเลยไปหาหมอด้วย
แมงกะพรูเป็นไงพี่น้อง
ไปอะไรด้วยเนาะ เอฟ ซี นะครับ
แมงกะพรูนั่งไล่สดอยู่
ถ้าเราเป็นถ้าผมเป็นนะผมก็กินอยู่แล้วนะครับ
เมฆสวยนะคะเมฆเริ่มหายไปแล้วพี่น้อง
ผมก็จะนึกถึงตัวนี้แบบนี้
เริ่มจางเมื่อกี้เมฆจับก้อนเลยนะ
นะครับคิดแบบนี้นะ เอฟ ซี
เมฆจับก้อนเลยเมื่อกี้นี้เริ่มหายออกไปแล้ว
นะครับ คุณภาพของคุณนิสาคุณค่ะนะครับคุณธีรพงศ์บ้าหรือเปล่าคุณ
แดดแดดฝนฝนอยู่นี่นะเบิดมือมื้อนี้นะ
นะครับคุณไปคุณว่าพรคุณค่ะนะครับ คุณธีรพงศ์คุณค่ะคุณวราพร
มีทั้งแดดมีทั้งฝน
เป็นบ้านยาแนงตอบส่วนตกลงไหมนะครับ นะฮะยังจะให้ผมอ่า หยิบน้องธีรพงศ์นะ ขอให้เห็นหน้าน้องธีรพงศ์ครับเวลาไลฟ์ ไลน์ไปหานะครับปะหน้าปะหน้ากันในจ๋านะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะตอบนะครับตกลงไหมนะฮะ คุณธีรพงศ์คุณภาพพลังงานคุณสมจิตส่งให้แล้วนะน้องแมงทับปู
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
จริง
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โจ้กกอกด้วยนะคะ
ฝนตกเป้าไม่ เป้าไม่ร้อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ